อ้าว <laughs> เปิดครึ่งเดียวพอแล้วใช่ใช่ เปิดตัวเองครับผมแขกเปิดตัวเองครับ มาครับผม จอดนี่แหละเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยนี่แหละเย้ ไม่ได้ไม่ได้ โอเค แสงกำลังได้เลยเหรอได้
ไม่มันต้องอันนี้มันบังอ่ะถ้านี่ไม่บังอะแสง
เฮ้ยน่าจะเอากล้องถ่ายนะตอนนี้นะเสียงนี้นะ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่อายุ18 ปีขึ้นไปนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องใจลูกหลานพอตัวนะครับละอ่อนน้อยๆกับพอดีๆเนอะลงรถตู้ลักไปนะ อย่าลืมฝากช่องเงาแมนตัวนะครับผมช่องดีๆของคนเจียงไฮ้นะครับฝากเงาแมนเงาแมนฝากกด subscribe เงาแมนตัวนะครับกดมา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 
สวัสดีครับพบกับเหงาแมนนะครับวันนี้เขาเปิดบาร์ครับผม ชอบมีการบาร์นะครับ อันนี้เราเปิดบาร์พิเศษด้วยบาร์แบบโอมากาเสะเป็นบาร์นั่ง drink รับแค่อาทิตย์ละคนครับผม <laughs> เดี๋ยวพามาชมครับพามาเที่ยว เราจะจัดสถานที่จัดอะไรให้นะฮะแวบแป๊บนึงนะครับ เที่ยวพี่ แวบวันนี้มีงานศิลปะ นะชมไหม <laughs> แล้วหาเรื่องได้นะเนี่ย งานคุณดาว วันนี้เรามีงานศิลปะ ลดน้อยนะมาเที่ยวดูได้มาเที่ยวดูดิ วันนี้มีปาร์ตี้งานศิลปะ เอา <laughs> มาเที่ยวบาร์ได้นะครับ
พี่น้าล่ะ พี่น้ามาคะ
นี่นะอ๋อ ไงดาวสวยไหม ฟาร์มสวยขึ้นเยอะเลยใช่ไหม เห็นไหมครับเปิดบาร์ตรงนี้ก็โซนไอเดียโซนความคิด situation นะ เอาอะไรครับผม วันนี้เขามีงานศิลปะดูดีไซน์เข้าใจเหรอ มีดีไซน์แบบว่า นะ อ้าวเฮีย
เฮ้ยผมว่าหน้าพี่มันสกปรกนะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ย แม่งไม่ฮาวอ่ะ หายังเนี่ย
ครับ
มึงล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้ว
นี่ดูนี่นะ แก้วรอฟ้านะ เด็กคน นี่เรารีวิวนี่เรามารีวิวสติกเกอร์รถน้อยนะฮะเอาใหม่ อันนี้ตอนแรก อันนี้แก้วชื่อแก้วรอฟ้านะเกมรีวิวสติกเกอร์แก้วรอฟ้าอันนี้ อะไรครับ เด็กคน อันนี้ นี่ข้างบนนี่ ห้วยสักชื่อมันแก้วล่าฟ้าเห็นไหม ที่บาร์จะมี ที่บาร์แล้วมานี่กล้องนี่นี่เหี้ยที่บาร์จะมีอะไรวะ เนี่ยอันนี้นี่แต่นี่หาเนาะไม่ใช่ไอ้เหี้ย แบบที่บาร์จะมีอันนี้อะไรนะ อะไรอะ อะไรเขาเรียกว่างานศิลปะอะไรเงี้ยแบบพบปะเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้เข้าใจไหมครับ มาเยี่ยมชมได้มาเที่ยวได้มาแวะมาเที่ยวได้ที่รู้สึกนะครับผมว่านะ นี่มานี่มานี่ อันนี้ ทางนี้ดิเหี้ยมานี้
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มานี้เหี้ยนี่
แม่ง
ติ๊กเกอร์ต่อไปติ๊กเกอร์ไป หยาดเหงื่อ อะไรเนี่ยหยาดเหงื่อทุกหยด เพื่ออนาคต ลูก
เมีย
เจ๋งอันเนี้ย
เพื่อชีวิตกู
บุกสู้ชีวิตเห็นไหมอันนี้เหนื่อยได้ท้อไม่ได้เห็นไหมอันนี้อะไรนะเมื่อกี้ได้อ่านนี่เลย อะไรเนี่ย เจียงไฮ้ยิ้มได้ใช่ไหม
ต้องเติมก่อนใช่ไหมพี่
อะไรนะอันนี้ยาดมตาเสือ นี่ข้างบนนี่ สมัยก่อนนี่ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมอันนี้สมัยม.3เนี่ยอายสาวอยู่ข้างหลังนี่เหี้ย อายสาว เห็นไหม ได้ใช่ไหมเนี่ยมึงนอนได้เลยเนี่ย เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ เนี่ยมึงมาเที่ยวได้ใช่ไหม ลงไงวะเนี่ย กูไม่เคยขึ้นด้วยไอ้เหี้ย
โดดเลยพี่กระโดดเลยกระโดดเลย
ไม่ได้นี่นะวิวข้างหลังเลยไหมต้องห่วงงี้ไง วิวข้างหลังนู่นดูเลยโอเค คัดเลย ไปมึงถ่ายวิดีโอกูขยมนี่ได้วะเห็นตรงนี้ได้วะ สัก5 วิอ่ะถอยไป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  เนี่ยอะไร5 วินะ เมื่อกี้มึงถ่ายรูปแล้วเหรอ เอาไปไหน โอเคมีเบียร์ช้างในตู้กับโซจูอ่ะ ไปเยซี่ เฮีย หน้าเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย อ๋อ แสบน้ำมันไอ้เฮีย <laughs>